ไก่ก็เป็นไก่พู่กันเมื่อเนาะในเนาะสบายดีกันมาทุกคนเนาะมาเอาไห้ไก่ตัวใหญ่ใหญ่เนาะไก่ผันเนื้อเนาะก็เลยใหญ่เนาะไก่ผันเนื้อเนาะเลี้ยงมาแล้วก็ได้อ่าประมาณสองเดือนแล้วเนาะสองเดือนน้อยนึงแล้วต well. ัวนี้กันเนาะตัวใหญ่ใหญ่น่าจะสิมันประมาณนั้นตัวนึงสามกิโลก็สี่กิโลก็ได้แล้วเนาะเพราะว่าไก่พู่มันกระซียนตัวใหญ่ได้นะคะตัวนี้ก็ไก่แม่มากะสิน้อยได้เนาะไก่แม่ตัวเดียวเนาะเหลือนั่นไก่พู่เหมือนเนาะ ก็กล <toys> ้ก <k kişi> <P an> ่เ <aún> ป <yelled> ็นไกล้โค่ร้อนมันก็สิ่โตง่ายไหวนะไกล้โ้อนแล้วก็ไกล้ผ่านเด่นกันนี่ใกล้ั่านเนื้อนาะเนื้อมันก็สิ่เลื้งสวยงามเนาะเนื้อมันเนาะกล้อันนี้เนาะเพราะว่าเขาให้กินนั้นอาหารนั้นกินอาหารหัวมัสลีเนาะกินนั้นสาลีเนาะมันก็เลยอันไกล้เนื้อมันก็เลยสิเเลืองเนาะเลี้ยงไกล้ผ่นเนาะเนื้อมันก็เลยสวยงามเนาะตัวง่ายง่ายง่ายเลยแต่ละตัว สวยงามงามสวยงามกันมาทุกตัวเลยเนาะง่ายกันหมดแล้วอันนี้ก็กินอิ่มเวลาพักพอดันนี้อเนานะ <laughs> เวลาพักพอดมารบกวนพันพักพอดตัวงา่ายสวยงามงามมยยันโกงเลยจ้ามาหาเล่นมายังมาหาเลยเนาะตัวง่ายแต่สะอน่น